ขนไปแล้วสินะ โอ้โหก็เยอะเหมือนกันเนี่ย โอเคฉันขนไปเลยดีกว่า หนึ่งชั่วโมงต่อมา โอเคตอนนี้ฉันก็ได้ขนมาที่บ้านนายแล้วนะ ไหนอะเฮ้ย นายนายขนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฉันมีพลังวิเศษนะ เหรอ โอเคฉันเชื่อนายก็ได้นะ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรกันแน่เนี่ย เราต้องปิดประตูให้แน่นเพราะว่าซอมบี้มันกำลังเข้ามาในบ้านเราเพราะว่าเพราะว่าฉันวิ่งหนีมาเพื่อ หนีซอมบี้นี่แหละ โอเคเพื่อน เอ่มเดี๋ยวฉันล็อกประตูก่อนนะโอเค กิ๊งกิ๊งโอเคเสร็จแล้วเพื่อนโอเค เฮ้ยอะไรนั่นน่ะเฮ้ยมันซอมบี้ ฮะล็อกประตูแล้วแล้วซอมบี้มันมาแล้วโอ้โหมันเป็นขโยงเลย อือ ว้าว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 มันเข้าไม่ได้อ่ะ ประตูมันหนา มันเราจะพังมาได้หรือเปล่าเนี่ยเพื่อน มันพังมาไม่ได้หรอก ว้าวว้าว ว้าวประตู เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันกำลังจะเข้ามา เตรียมปืนไว้ก่อนสิเพื่อน
อันนี้อัดเสียงปะ
ฉันไปหยิบปืนก่อนนะโอเค เพื่อนตอนนี้ฉันหยิบปืนมาแล้วนะ เฮ้ยมันตายเป็นตัวได้ไงเนี่ยมันโดนเพื่อนทับอ่ะ เฮ้ยมันกำลังเข้ามาเพื่อนกำลังจะเข้ามามันกำลังจะเข้ามา เฮ้ยเพื่อนมันเข้ามาแล้วยิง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  เออเออเออเก่งมากเลยเพื่อนเย้จัดการมันเลย เออ เอ้ยเอ้ย อีมันเก่งมากเออ มาเพียบเลย เดี๋ยวแกคนเดียวแล้วสินะ แน่นะไม่นะ เออ เออ มาเยอะมากเลยเพื่อน ใช่แล้ว เราต้องไป หยุดพวกซอมบี้แล้วก็หยุดเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้แล้ว ใช่แล้วป่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปหาเสบียงเพิ่มนะ โอเค เอ่อเราจะไปที่ตึกตึกหนึ่งนะครับที่เราจะ หาเสบียงเพราะว่าเราได้ยินว่ามันมีเสบียงแล้วก็อุปกรณ์เยอะเลย โอเค โปรดติดตามตอนต่อไป